วันพฤหัสบดี วันครู วันแห่งปัญญา และความเจริญงอกงาม โบราณท่านสอนไว้ว่า วันพฤหัสห้ามถอน วันศุกร์ห้ามเผา คำว่าถอนในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงการถอนต้นไม้ แต่รวมไปถึงการถอน ขน ถอนผม หรือถอนอะไรก็ตามออกจากร่างกาย เพราะร่างกายของเราคือสิ่งที่พ่อแม่และครูบาอาจารย์สร้างมา การไปดึง ไปทิ้ง ในวันที่เทวดาคุ้มครอง เปรียบเสมือนการเนรคุณ และเมื่อเกราะป้องกันแห่งความกตัญญูถูกทำลายลง รูกลวงๆที่คุณถอนทิ้งไป อาจจะกลายเป็น ทางเข้าของสิ่งที่คุณมองไม่เห็น เรื่องราวในคืนนี้จะทำให้คุณวางแหนบในมือไม่ลง หรือไม่ก็ไม่กล้าหยิบมันขึ้นมาอีกเลย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาววัยทำงาน ชื่อดา ดาเป็นคนรักสวยรักงามมาก เธอมักจะใช้เวลาหน้ากระจกเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อสำรวจใบหน้า คืนนั้นเป็นคืนวันพฤหัสบดี ดาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ มานั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้งเตรียมจะเข้านอน แสงไฟนีออนส่องกระทบหน้า เธอสังเกตเห็นขนคิ้ว เส้นหนึ่งที่ขึ้นผิดรูป มันดูหนา แข็ง และยาวกว่าเส้นอื่นอย่างเห็นได้ชัด มันขัดตาเธอมาก ดาหยิบแหนบขึ้นมาทันที ยายแก่เตือน วันครูอย่าเล่นของมีคม อย่าถอนของสูง เสียงเตือนของยายแว่วเข้ามาในหัว แต่ดาปัดทิ้งไป แค่ขนเส้นเดียวจะเป็นอะไรนักหนา เธอคิด ดาจ่อปลายแหนบไปที่ขนเส้นนั้น หนีบให้มั่นแล้วก็ตุกแรงๆ โอ้ย ดาร้องออกมา ความเจ็บปวดมันจี๊ดขึ้นไปถึงสมอง ไม่เหมือนการถอนขนปกติ แต่มันแปลกตรงที่ขนเส้นนั้นไม่ออก มันแค่ยืดออกมา ค้างอยู่ที่ปลายแหนบ ดาขมวดคิ้วและลองดึงอีกครั้ง คราวนี้ออกแรงมากกว่าเดิม เส้นขนสีดำสนิทนั้นค่อยๆหลุดออกมาจากรูขุมขน หนึ่งเซนติเมตร สองเซนติเมตร ห้าเซนติเมตร มันยาวเฟื้อยออกมาเรื่อยๆ ไม่มีทีท่าว่ามันจะสิ้นสุด ดาเริ่มใจคอไม่ดี จะปล่อยแหนบก็ไม่ได้ เพราะมันเจ็บเหมือนมีใครดึงหนังหัว เธอตัดสินใจ พันขนเส้นนั้นกับนิ้วมือ แล้วดึงสาวออกมาเหมือนสาวด้าย ยิ่งดึง เธอยิ่งรู้สึกโหวงโหวงในช่องท้อง เหมือนอวัยวะข้างในมันกำลังถูกขยับเขยื้อน ดาดึงออกมาได้เป็นเมตรแล้วขนเส้นนั้นกองอยู่บนพื้นเหมือนงูสีดำตัวเล็กๆแต่ที่น่าสยดสยองคือปลายโคนของมันเริ่มเปลี่ยนสีจากสีดำกลายเป็นสีแดงและเริ่มมีเมือกเหนียวๆติดออกมาดามองในกระจกรูขุมขนที่คิ้วของเธอตอนนี้ขยายกว้างขึ้นเลือดสีดำข้นๆเริ่มไหลซึมออกมาเธออยากจะหยุดแต่ร่างกายมันไม่ฟังคำสั่งมือของเธอยังคงสาวเส้นขนนั้นออกมาอย่างบ้าคลั่งเหมือนต้องมนต์สะกด ดาสะดุ้งสุดตัวเสียงนั้นดังมาจากเส้นผมในมือเธอ ดึงอีก ดึงพี่ออกอีก ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงแรงกระตุ้นกลับอย่างรุนแรง หน้าของดากระแทกเข้ากับกระจกเงาสิ่งที่อยู่ในรูขุมขนมันไม่ยอมให้ดึงออกอีกต่อไปแต่มันกำลังจะดึงดาเข้าไปแทนดาพยายามยื้อสุดชีวิต ร้องไห้โฮด้วยความกลัวแต่แรงดันนั้นมหาศาลผิวหนังบริเวณใต้คิ้วของเธอเริ่มฉีกขาดลามขึ้นไปถึงหน้าผากเปิดให้เห็นกะโหลกสีขาวและเนื้อเยื่อสีแดงสด ในกระจกดาเห็นเงาสะท้อนของตัวเองแต่สิ่งที่กำลังดึงปลายสายอยู่อีกฝั่งหนึ่งในรูขุมขนนั้นมันคือหน้าคนจิ๋วที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังของเธอเองมันแสยะยิ้มกว้างฟันแหลมคมมันกำลังกัดกินรากผมและสมองของเธอจากภายในและวินาทีนั้นดาตัดสินใจกระชากเฮือกสุดท้ายเพื่อให้หลุดพ้นร่างของดาหงายหลังล้มตึงเส้นขนหลุดออกมาได้สำเร็จแต่มันไม่ได้มาแค่ขนสิ่งที่ติดปลายรากออกมาคือลูกตาดวงเล็กๆที่มีชีวิตมันกลิ้งลุงลุงลุงไปกับพื้นจ้องมองมาที่ดาแล้วกระพริบตาปิบๆส่วนบนหน้าผากของดามีรูโบขนาดใหญ่ที่มองเข้าไปเห็นสมองที่กำลังเต้นตุบๆตุบๆ ดารอดชีวิตมาได้แต่ต้องเสียโฉมไปตลอดกาลหมอบอกว่ามันคือถุงซีสต์ประหลาดที่มีเส้นผมและฟันงอกอยู่ภายในเดอร์โมไซ แต่ดาไม่เชื่อเพราะเธอยังคงได้ยินเสียงกระซิบจากรูแผลเป็นนั้นทุกคืนวันพฤหัสบดีเสียงที่บอกเสียงที่บอกว่ายังมีพวกเราอยู่อีกเยอะใต้ผิวหนังของเธอ ร่างกายของเราซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจการไปรบกวนกลไกธรรมชาติในวันที่แรงคูแรง อาจเป็นการปลุกสิ่งแปลกปลอมให้ตื่นขึ้น คืนนี้ถ้าคุณลองส่องกระจกเจอขนแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมแนะนำให้ปล่อยมันไว้เถอะครับ อย่าเพิ่งถอนมันออกมาเพราะวินาทีนั้นที่รากมันหลุดจากเนื้อคุณอาจจะไม่ได้เสียแค่ขนแต่อาจจะเสียความเป็นคนไปตลอดกาล ราตรีสวัสดิ์ครับ วินาทีนั้น